ลำปางสุดฮือฮา เฮลั่นหมู่บ้านสองงวดติด งวดนี้ไม่ผิดหวังกลับมาแก้บน ได้เลขสุดสวยชัดๆ งวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงสายๆของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกห้า สำหรับแนวทางนี้คลิปนี้ ถือเป็นอีกชุดความหวังของพี่น้องสายเหนือชาวลำปาง เพราะสองงวดล่าสุดแม่ให้โชคหนักชุดสองตัวบนตรงๆแบบไม่ต้องกลับ และมาในวันนี้งวดนี้ก็ไม่ผิดหวัง แห่แก้บนได้เลขสุดสวยชัดๆจัดไปจ้า ก็จากข่าวคราวล่าสุดสดๆร้อนๆ ที่เพิ่งมีการเปิดเผยเรื่องราวดีๆ จากปากของพี่น้องชาวเหนือ อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง เพราะในสองงวดล่าสุดเขามีโชคจากแม่ตะเคียนคล้ายเศียรพญานาค เพื่อนๆฟังไม่ผิดค่ะ เพราะจากการเปิดเผยของคนในพื้นที่ เขาบอกว่าในงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองห้าหกห้า แม่ตะเคียนให้โชคหนักจากเลข สี่สอง ต่อเนื่องในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกห้า ที่เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆ เลขที่เสี่ยงขอได้ก็เข้า หนึ่งสอง ตรงๆอีกงวด ส่งผลให้คนในพื้นที่เฮลั่นต่อเนื่อง สอง งวดติด แน่นอนค่ะ ถ้าจะเด็ดจะปังขนาดนี้ มาในวันนี้สำหรับงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกห้า ที่จะถึงนี้ เหล่าคนเคยสมหวัง และคนอยากเฮงอยากปังเขาก็ไม่ลืมไม่พลาด ที่จะรวมตัวกันกลับมาแก้บน และเราก็มาถึงสิ่งที่พวกเรารอคอยกันแล้วค่ะ เพราะหลังจากเสร็จสิ้นพิธี เหล่าแฟนคลับก็ถึงกับยิ้มหวาน เพราะเลขปลายประทัดที่จุดถวาย แลเห็นเป็นเลข สามแปดแปด ชัดๆอีกรอบนะคะ สามแปดแปด สาธุค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนชอบก็จัดกันไป ไม่ชอบก็ผ่าน ปังหรือไม่ปังไม่รู้ แต่สำหรับคนในพื้นที่เขาขอจัดเต็มกันอย่างแน่นอน แต่ก็ยังว่าค่ะของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าปะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ